สวัสดีครับอยู่ผม KC Gaming TV ครับผมวันนี้อยู่กันในเกม War of Warship เหมือนกันนะเหมือนเดิมครับผมวันนี้ part ที่อะไรวะ7หรือเปล่าหรือ8ไม่รู้อะผมจำไม่ได้เนาะแต่ part นี้ผมจะมาเล่นเรือเหมือนเดิมนะก็คือเรือ ฟูโซ <laughs> ชื่อสำเนียง เขาคือชื่อนี้เป็นชื่อของเรือประเทศญี่ปุ่นเนาะเข้ามาเป็นภาษาอังกฤษมันก็อาจจะ งงๆนิดๆหน่อยๆนะขออภัยครับผมถ้าผมออกสำเนียงผิดเนาะ วันนี้ผมจะมาเล่นสัก2เกมนะผมวันนี้ไม่มีคือวันนี้อีกอย่างหนึ่งคือเรืออัพไปตันเนาะยังอัพไปตันนะผม เดี๋ยวผมขอเวลาอัพเรือให้ตันเนาะผมจะค่อยมารีวิวอีกทีนะผม โอเคผมเดี๋ยวผมเจอกันในเกมนะผมโอเคครับไปครับ โอเคผมก็ขอตัดมาอยู่ช่วงนี้เลยก็แล้วกันนะผม โอ้มีเรือ ฟูโซ ทั้งหมด3ลำเนาะโอเค น่าจะไหวอยู่ เรือฟูโซชอบ สื่อ ชอบทั้งหมดถึงพัน
EXP
ผมได้ไปฝึกเล่นเรือลำนี้มาสักพักหนึ่ง สักพักเดียว วันเดียว <laughs> ไปฝึกเล่นแค่วันเดียว แล้วอย่างหนึ่งผมมีข่าวอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าผมจะอันนี้มา ผมมีข่าวหนึ่งที่ผมคิดว่าผมจะอาจจะทำเรืออีกลำหนึ่ง หากผมได้เรือยามาโตะเสร็จแล้วปุ๊บผมคิดว่าผมจะเอาเรือบิชมาร์กอีกลำหนึ่งเนาะบิชมาร์กเรือโซเวียตเนาะ หรือไม่ใช่โซเวียตดินาซีเยอรมันหรือเปล่าวะ น่าจะนาซีนะ บิชมาร์กเนาะ จะเอามาเล่นอยู่เนาะ แต่วันนี้ผมขอเอายามาโตะกันเนาะ ส่วนบิชมาร์กนี่เอาไว้ทีหลัง เอาไว้เป็น part แยก part แยก part แยก ไหนวะอยู่ไหนวะไม่เห็นตัวเลย ลำมันเล็กอ่ะ อ๋อเจอละ ผิดลำ อยู่นั่นแรก โอ้หักหลบจบเลยหักหลบจบเลย พูดตรงๆนะเรือลำนี้หันปืนโคตรช้าช้าเหี้ยๆถึงมันจะชดเชยเรื่องการหันปืนช้าด้วยปืนเยอะๆก็ตามเถอะนะ แต่หันปืนช้าก็เป็นปัญหา ดูนะผม อ๋อนี่เจอแล้ว โอ้ไม่ได้ไปว่าปืนใหญ่รองแม่งสั้นมาก รัศมีโคตรสั้น สังเกตได้จากบนเรดาร์ สั้นซิบหายเลย เอาใช้ปืนใหญ่หลักก็ได้วะ หนึ่งอย่าหักหลบได้ไหม ปืนใหญ่ยิ่ง reload กระสุนช้าๆอยู่ ชุดเดียวหมดแล้วน่าจะไม่โดนหมดเลย <laughs> nice ตายโหงแล้วไงกู แล้วอย่างเกมนี้ไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบินเนาะ จะได้ปะ เรือปวดผมต้องไปฆ่าตลอดแม่งไม่มี อะไรวะ หักหลบแน่นอนกูว่าหักหลบแน่ ว่าละหักหลบหมดเลยกระสุนปืน มาเลยมาเลย หันหัวเรือช้ามากอันนี้ โอ้ไม่โดน ติดภูเขานั้น กลาดให้หมดแล้ว โดน โอ้ยิงไม่หมดโดนสองนัดเย็ดเข้ ความแม่งนี่ความแม่นปืนนี่คือ 100% ยิงไป เอาหน้าไหมเนี่ยฮะ มา หันหัวเปิดอีกนิดนึง เร็วๆๆๆหัวปืนเร็วๆหน่อย สวย ไม่โดน เรือ ลาดตระเวนมันเร็วอ่ะยิงไม่โดน เฮ้ยมาละเข้าอยู่ในระยะนะประชิดอย่างนี้ปืนกูใช้งานแล้วละ เอาดิ เฮ้ยตามไปโดใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย ซ่อมเลย โอ้ใช้หมอกอีก กูไม่เห็น เฮ้ยตามไปโด ว่าละจม เชียละเชียละ ได้ไปคุยกับลำม่วงแน่นั่นไงกูว่าละ จนได้อีกละ นอ โอเคผมขอตัดไปอีกเกมนึงนะ วันนี้ผมจะอัดสัก2เกมนะครับ ไปเจอกันครับไปเจอกันอีกเกมนะไปครับ โอ้ชิบหายละกดผิดเรือ ชิบหายละกดเรือขั้นหนึ่งมา <laughs> โอ้ชิบหายละ จะตัดออกก็ขี้เกียจเนาะ <laughs> งั้นเดี๋ยวผมขอเล่นเกมนี้ให้จบก่อนนะเดี๋ยวผม ขอเล่นเกมนี้ให้จบก่อนนะ แค่นั้นครับผมไปเจอกันอีกเกมนะ ชิบหายแล้วกดผิดเรือ โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยละ มาเรามาเข้าเรื่องกันต่อ เอาไปเมื่อกี้เอาไปผิดลำ โอเคครับผม คราวนี้มาถูกลำละ ไปเจอเขาไปเจอกันในหน้าจับคู่อีกครั้งเนาะ ตัดอีกครั้งหนึ่งตัดอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผม โอเคครับผมโอเคครับผมเราเข้าอยู่ในตัวเกมไม่เรียบร้อยนะ เกมนี้มีเรือบรรทุกเครื่องบินนะผมเสร็จหวานผมนะผม บอกเลยว่าหายแน่ลำแรก ผม คือผมจะพยายามไปหาเรือข้างหลังของศัตรูให้ได้ให้เร็วที่สุดที่จะเร็วได้เอา เพราะอะไรเหรอผมอยากจมเรือเครื่องบรรทุกเครื่องบินครับผมบางกว่าเรือประจัดเรืออะไรว่าเรือ ลาดตระเวนอีก บางเหี้ยๆแต่ข้อดีคือ damage แรงแรงเหี้ยแรงเหี้ยเลย มีเพื่อนบอกแล้วว่าตรงนั้นมีอะไร เจอ ไม่อยากยิงว่ะอยู่ระยะไกลเกิน นัดแรกพอ จิ ยิงไม่โดน โหไอ้เหี้ยจมลำแรกเลยเหรอ จมเร็วเกิน เพื่อนเราโหดเกิน ติดภูเขาไปเดิม ตรงนี้อ่ะได้ยัง ติดดีเหมือนเดิม ตรงนั้นน่าสนใจ อย่าหันหนีเด้อ ให้เจอเรือพิฆาตนี่แหละเรือพิฆาตนี่แหละเรือพิฆาตดิจัดบ้าน นี่เขาน่าจะโดนนะเต็มๆเลย โหเพื่อนแม่งยิง บ้าข้างมาเพื่อน ไปจมมาซะมึงอะ สุดยอดขนาดนี้ไม่จมก็ไม่รู้ละ เฮ้รัดได้ ภูมิใจเหลือเกินรัดได้ <laughs> เอ้ยดูบนเรดาร์ ดูเรือผมจะดูเรือตอร์ปิโดศัตรูด้วยว่าเอ้ยเรือตอร์ปิโดศัตรูดิเขาเรียกว่าเรือบรรทุกเครื่องบินครับผม เห็นละอยู่ข้างในอยู่ข้างหลังข้าง เสร็จโจร จมลำแรกแน่มึง ไม่ใช่ลำแรกดิ ลำต่อไป เรือประจันบาน ไปคุยกับลากประมงเสมิงอ่ะ ไม่โดน จมมันอ่ะ โหติดภูเขามาเลยเหรอ โอ้โหเสียดายกระสุนว่ะ ยิงติดภูเขามาเลย กูติดเกราะจมละจมละจมจมละ โอเคเพื่อนยิงจมเลย งั้นเราจะทำการ หาเรือศัตรูอีกลำหนึ่ง นั่นไงเจอละ ฮันแน่เจอละแม่สาวน้อย เราเจอนะตอนนี้ผมขออนุญาตขับเข้าไปแป๊บนึง ช้าเรือนี้มันขับช้า น่าหงุดหงิดที่หมายเรือเนี้ยก็คือหงุดหงิดมากเดี๋ยวทำไมเรือเครื่องบินของทีมเราไม่ เดี๋ยว ตอนนี้ผมสามารถจับตัวทีมเรือนะแต่ว่า เรือบรรทุกเครื่องบินมันเร็วอ่ะยิงไปไม่ถึงอ่ะ นี่ มันขับหนีแล้วอ่ะ มาหาวันนี้จะหนีไปไหน โหมันขับหนีอย่างเดียวเลยวะ แต่มันเร็วด้วยนะไอสัตว์ยิงไม่โดนอ่ะมันที่ช่วยยิงไม่โดนดิ มันล็อกเป้าให้อ่ะ เฮ้ยไม่เอาก็ได้งั้นกูเอาเรือนี่ก็ได้ คาดนี่ก็ได้วะ เฮ้ยนั่นลำนั้นไปเลย ตอร์ปิโดเหรอ ไปไหนมึงอ่ะ คุยกันก่อน สู้กันก่อนโว้ย รีบไปไหน รีบไปไหนมาคุยกันก่อน กดแล้วมาคุยกันแล้ว มึงไปไหนอะ มึงไปไหนมาคุยกัน ไม่โดนเลยแฮะ ตอร์ปิโดเหรอ มา ไม่วันนี้มึงก็กูต้องจมไปคันนึงไอ้สัตว์ หรือว่า ไม่วันนี้มึงก็กูก็ต้องจมไปลำนึง วันนี้มึงก็กูต้องจมไปลำนึงไอ้สัตว์ ไปเรือบรรทุกเครื่องบินมาต่อไปมึงอ่ะ โอ้ไม่ได้ละไม่ได้ละรับหมดกัน <laughs> รอดไปได้เองอ่ะ โดนเครื่องเลย รอดไปได้เองอ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็เอาจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าผม บายครับ